เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆวันนี้ไลฟ์ขายของของน้องแน็กชาลีนิวเชื่อว่าทุกคนจะต้องยิ้มตามกันไปเนาะโดยเฉพาะเราเห็นน้องแน็กชาลียิ้มแบบมีความสุขแต่เขาหมดเขาแบบเขาหลุดนะเขาหลุดเขาแบบว่าอาการเขาออกพอเขาเขินเขาเขินมากเขามีความเขินมากดีที่มีน้องขุงขิงนะคะก็คือหลานสาวในอนาคตก็คือขุงขิงในร่าง มูมูเนาะน้องโมหลานของน้องแน็กเนาะซึ่งน้องขุงขิงคือน่ารักมากคอยช่วยพี่เนาะแก้เขินน้องขุงขิงเรานะคะแล้วก็มาสรุปถ้าสรุปการไลฟ์ประจำสัปดาห์นี้นะคะ ที่นิวมองว่าคู่จิ้นที่แบบว่าปาดหน้าเค้กที่แบบสุดฮาที่สุดก็คงจะให้ป้าตือค่ะ ป้าตือป้าตือของเรานะคะคือปาดหน้าเค้กแล้วก็เป็นแขกพิเศษเซอร์ไพรส์มากๆเพราะนิวขำตลอดทั้งไลฟ์เลยนะคะตอนที่ป้าตือมาคือปาดหน้าเค้กสาวๆคู่จิ้นทุกด้อมนะคะทุกด้อมที่แบบว่าพาจิ้นเนาะป้าตือมาคือปาดหน้าเค้กและสังเกตน้องแน็กไม่เคยใส่รองเท้าอ่ะ ไม่เคยใส่รองเท้าแล้วคือป้าตือคือเอ็นดูน้องแน็กมากๆน่ารักมากๆนะคะแล้วก็เป็นอะไรที่รู้สึกภูมิใจ ภูมิใจมากๆเพราะว่าไม่คาดคิดว่าป้าตือจะมา หายังไงอะ มาสนับสนุนแล้วให้น้องแน็กขายของขายแบบว่าสินค้าให้เนาะคือน่ารักมากๆแล้วก็สรุปไลฟ์นะคะตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือถือว่า เป็นอะไรที่สร้างสีสันให้กับบรรดา เอฟ ซี เนาะและน้องแน็กเขาก็เหมือนเดิมค่ะบางวันเขาก็มาไลฟ์ย้อนหลังนะคะไม่เชิงไลฟ์ย้อนหลังคือมาเปิดไลฟ์ช่วงดึกๆประมาณตีสองตีสามเวลาเมืองไทยเนาะซึ่งนิวก็ทันทันนะคะมาทักทายเพื่อนๆ เอฟ ซี ของเขาก่อนที่จะเข้านอนเนาะก็ตีสามตีสี่เนาะแต่ไม่แน่ใจว่า เอฟ ซี ที่เมืองไทยนะคือนอนได้นอนพักกันบ้างหรือเปล่าเนาะอีกอย่างนึงนิวอยากจะมายังไงอะ อ่ายังไงจะบอกว่ายังไงดีนิวต้องระวังคำพูดนะคะบรรดายังไม่รู้จะพูดยังไงให้รู้สึกแบบว่าสุภาพนะคะนิวอยากจะมา อ่าจะใช้คำว่ายังไงดี อยากจะมาแบบว่าเตือนสติ ถ้าคำนี้หยาบหยาบหรือดูแรงไปนิวต้องกราบขออภัยนะคะเตือนสติบรรดาด้อมด้อมนะคะด้อมทุก ทุกอ่า ทุกด้อมที่ จับน้องแน็กไปจิ้นคนนู้นคนนี้เนาะตรงเนี้ยเราต้อง เป็นด้อมจิ้นแบบมีสตินะคะมีสติ แล้วก็ให้อิสระ กับคู่จิ้นของเรานะคะ เพื่อให้มันเป็นไปแบบธรรมชาติเนาะ เพื่อนๆที่แบบว่าเป็นด้อมด้อมจิ้นนะคะจับจิ้นนะเราต้องแยกแยะนะคะจับจิ้นแบบมีศิลปะและให้อิสระกับทางน้องแน็กชาลีแล้วก็คู่จิ้นที่คุณคิดว่าเนี่ยอยากจะให้จิ้นกับน้องแน็กนะคะแต่ต้อง ไม่ให้ไม่ไปจับคู่จิ้นให้น้องแน็กจนกลายเป็นการเหมือนกับมัดมือชกและคุมถุงชน เข้าใจความหมายที่นิวพูดไหมคะ จิ้นกับคุมถุงชนเนี่ยต่างกันนะคะ แต่ตอนเนี้ยมันเริ่มจะหมิ่นเหม่ไปในแบบ ไปในแนวทางของการจับคุมถุงชนซะมาก เข้าใจความหมายของคำว่าจับคุมถุงชนไหมคะ ตรงเนี้ยพอเราไม่ได้ดังใจเราก็ไม่สนุก ไม่ happy ก็จะมีการ พิมพ์ใส่คอมเมนต์ที่ไม่น่ารักนะคะ ไม่น่ารัก เพราะเราไม่ได้ดังใจในสิ่งที่เราหวังไว้ แต่ถามว่า น้องแน็กเขาโอเคไหม แล้วก็คนที่คุณให้จิ้นเขา ทราบไหมเขาโอเคไหมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะจิ้นเราต้องจิ้นแบบมีอิสมีศิลปะแล้วก็ให้อิสระกับเขานะคะ เราอย่าไปจิ้นแบบ หมิ่นเหม่ไปในทางของการคุมถุงชนค่ะ ตรงนี้ต้องระวังเราระวังมากๆเลยนะคะนิวอยากจะแบบว่าเตือนสติซึ่งกันและกันเนาะ เพราะว่าถ้าเราเราไปหวังมากมันจะกลายเป็นการจับเขาไปคุมถุงคุมถุงชน พอวันหนึ่งเขาไปขายของกับอีกท่านหนึ่ง คุณก็อาจจะแบบว่า รู้สึกไม่โอเค แล้วก็อาจจะไปพิมพ์ อารมณ์ที่ตัวเองคิดอยู่ในนั้น มันก็จะดูแลดูไม่โอเค แล้วก็ไปกดดัน ลูกค้าแล้วก็ ซี อี โอ เจ้าของแบรนด์ที่เขามาจ้างน้องแน็กนะคะ ตรงนี้เราก็ต้อง จิ้นแบบมีศิลปะค่ะ แล้วก็ให้อิสระกับเขานะคะ นิวอยากจะมาช่วยกันเตือนสติเนาะ แล้วก็ ให้มันเป็นไปในแนวทางแบบน่ารักน่ารักเนาะ สำหรับนิวนิวไม่มีจิ้น เพราะว่านิว นิวไม่ไม่ไม่สนใจเรื่องคู่จิ้นอะไรบ้างมากมากเลยนะคะ เพราะว่านิวเป็น เอฟ ซี ของน้องแน็กโดยตรงค่ะ เวลาเรามองเราก็จะมองแบบเออเนาะ ความเหมาะสมอะไรเงี้ย แต่ว่า นิวมองว่าน้องแน็กเขาเขาจะเป็นคนที่ มีเสน่ห์ เป็นเหมือนคนเจ้าชู้ มีเสน่ห์นะคะ แต่ถ้าเกิดว่า รู้จักตัวตนของน้องแน็กจริงๆอ่ะ มันเป็นเพียงแค่การแสดง entertain หน้ากล้องค่ะ เพื่อให้มีสีสัน แล้วเขาก็มีการขอโทษขอโพยแล้วก็มีการดิวกันนะคะ ว่าเราจะเล่นกันแบบนี้นะคะ ซึ่งน้องแน็กเขาก็จะ confirm ก่อน ทุกครั้งเวลาเขาขึ้นไลฟ์กับสาวๆนะคะ แล้วก็จะมีการขอโทษขอโพยกันนะคะ ตรงนี้เราก็อย่าไป เราอย่าไปแบบว่ามโนแล้วจับมือมัดมือชกเขาเนาะ ตรงนี้มันต้องระวังมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นดราม่าอีก อีกอย่างหนึ่งถ้าจำไม่ผิดนะน้องแน็กเขาเกริ่นไว้เป็นระยะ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 แล้วนะคะ ว่าอย่าอย่าพาอย่าจับเขาไปจิ้น เพราะคุณเองจะผิดหวังในสิ่งที่คุณคาดหวังไว้เนาะ เพราะ รอบนี้น้องแน็กค่อนค่อนข้างที่จะแบบว่า อยากเป็นตัวของตัวเองจะไม่ตามใจ เอฟ ซี มากจนเกินไปเดี๋ยวจะเกิดการเหลิงแล้วก็จะกลับไปเป็นประเด็นดราม่าเหมือนอย่างที่ผ่านๆมาเนาะ ตรงนี้เราต้องพยายามเปิดใจกว้างค่ะ จับจิ้นแบบให้สนุก เหมือนเราเราดูละครเนาะ พอจบก็แยกย้ายค่ะ ก็แยกย้ายนะคะ อีกอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดนิวเชื่อถ้าเกิดว่า เอฟ ซี ใหม่ๆเข้ามา ถ้าไม่รู้จักตัวตนของน้องแน็กชาลีนะคะ จะมองว่าน้องแน็กอะเหมือนขุนแผนมากๆ แต่เผอิญโลโก้ของน้องแน็กในสายตานิวก็คือ น้องแน็กชาลีสกูบิดูน้องสายติดนะคะ น้องแบบ แน็กกี้นะคะ ซึ่งมันไม่ลบล้างภาพที่น้องเขาเป็นอยู่นะคะ เพราะเรารู้ว่าลึกๆน้องแน็กเขาเป็นยังไงคะนะคะ เราก็เลยมองว่าแน็กก็คือแน็กชาลีของเราค่ะ แต่ว่าคนอื่น เอฟ ซี ใหม่ๆที่เข้ามาจะมองว่าโอ้น้องแน็กร่างทองน้องแน็กคือแบบว่าเจ้าชู้เพลย์บอยนะคะ อันนี้ไม่จริงค่ะ มันเป็นเพียงแค่สไตล์ แต่น้องแน็กเขาดันนะคะ ดันไปแบบ ทรงสไตล์เขาเป็นคนที่แบบ เนาะบางทีดูยากว่าเขาแซวหรือไม่แซวจริงๆมันเป็นการแสดงเพราะน้องแน็กเขาอยู่วงการมา ยี่สิบ ปีเนาะเขาจะแบบรับมุกเขาเขาเล่นมุกเก่ง แต่เขาก็จะมีการบอกตลอดว่ามันเป็นเพียงแค่การแสดง ผมแค่ล้อเล่นอะไรเงี้ย ตรงนี้เราก็ต้องแบบว่าเปิดใจกว้างๆอย่าไปตัดสินเพียงแค่เขา แสดงให้เราเห็นในช่วงหน้าไลฟ์สดเนาะเพราะเขาน้องแน็กเขามีการเตือนสติอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นนิวจะย้ำนะคะ สุดท้ายนี้ เราต้องเป็นคู่เราต้องจับจิ้นนะคะ เป็นด้อมจิ้นแบบว่า เป็นด้อมจิ้นนะคะ แบบมีศิลปะแล้วก็ให้อิสระ กับน้องแน็กชาลี แล้วก็คู่จิ้นที่เราคิดว่าเหมาะสมกับน้องแน็กนะคะ ให้อิสระกับเขา และอย่าไปแบบพลั้งพลาดแบบคิดนะคะ ว่า จับจิ้นยังไงไม่ให้เขารู้สึกว่าเราไปคุมถุงชนเขาด้วย ต้องแยกแยะนะคะ เพราะตอนนี้มันเริ่มจะเป็นการเหมือนไปจับเขาคุมถุงชนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเมนของเราหรือว่าตัวน้องแน็กเองนะคะ มันจะทำมันจะสร้างบรรยากาศอึดอัด อึดอัดนะคะ มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบว่า มันจะกลายเป็นความสนุกกับกลายเป็นความไม่สนุกนะคะ ตรงนี้ก็ต้องระวังนะคะ จิ้นกับคุมคุมถุงชนเนี่ยต่างกันมาก นะคะ ตอนนี้เริ่มที่จะ เป็นการคุมถุงชนซะมาก ไม่ใช่จิ้นแล้วเพราะดราม่าเริ่มจะเกิดแล้วนะคะ ตรงนี้ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ด้อมจิ้นนะคะ ทุกท่าน ต้องแบบเปิดใจกว้างๆค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ เอฟ ซี ฝั่งน้องแน็กชาลีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างนิวนะคะ ก็ช่วยๆอธิบายแล้วก็ช่วยๆพากันไปแบบมีอ่ะสนับสนุนน้องแบบมีแบบว่า มีสตินะคะ เรามาร่วมมีความสุขด้วยกัน เราอย่ามาอะไรกันแบบดราม่าในเรื่องที่ไม่ควรจะเป็นนะคะ โอเคนะคะ เพื่อนๆจ๋านิวเริ่มจะงงกับภาษาของนิวอีกแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ